ข้อสี่ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อหนึ่ง เศษสิบสองส่วนสิบห้า ลบ เศษอะไรส่วนสิบห้า เท่ากับเศษสี่ส่วนสิบห้า ให้เราสังเกตตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเป็น สิบห้า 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 แล้วทำการลบเศษส่วนนะคะ ได้คำตอบเป็นเศษสี่ส่วนสิบห้า ให้เราสังเกตว่า สี่ บวกกับจำนวนใดจะได้ สิบสอง สี่แล้วนับให้ถึง สิบสอง ค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดก็คือเติม แปด นะคะ ก็จะได้ว่าเศษสิบสองส่วนสิบห้าลบเศษแปดส่วนสิบห้าเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบห้าอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ